สวัสดีครับ นายเดี่ยวคนชิวชิว EP แปดสิบสอง นำเสนอ ผัดผักชีลาวใส่หมู
สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆมานำเสนอเมนู ผัดผักชีลาวใส่หมู วัตถุดิบต่างๆของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ผักชีลาวนะครับ หั่น ต้นหอม หั่น แล้วก็หมูสับ ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกแกง น้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมสับนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็กระทะตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ เล็กน้อย แล้วต่อไปก็จะเอากระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดกระเทียมนะครับ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอม แล้วต่อไปเราก็จะเอาพริกแกงนะครับ ลงไปผัดนะครับ นี่นะครับ ตามด้วยพริกแกง ไฟไม่ต้องร้อนนะครับ ไฟไม่ต้องแรง ถ้าไฟแรงมากแล้วก็เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ได้นะครับ ก็ผัดพริกแกงไปให้เหลืองหอมนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของพริกแกงของเราผัดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอาหมูสับนะครับ หมูสับใส่ลงไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ตาม ครัวเรือน ทุกๆบ้านนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับ ผัดผักชีลาวใส่หมูสับนะครับ ผักชีลาวก็จะมีความหอมนะครับ เมื่อเราผัดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ หมูเราเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้มีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ เราก็จะใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการ รวนคนไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเร่งไฟได้แล้วนะครับ เร่งไฟให้แรง ทำกับข้าวไฟก็ต้องมีส่วนสำคัญนะครับ บางครั้งก็ต้องไฟค่อย บางครั้งก็ต้องไฟแรงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาผักนะครับ ผักชีลาวกับต้นหอมใส่ลงไปนะครับ ผักชีลาวต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วเดี๋ยวก็ทำการ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ นี่ก็ผัดผักชีลาวนะครับ ใส่หมูสับนะครับ ใส่พริกแกงนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่ามันแห้งไปนะครับ เราก็อาจจะเติมน้ำอีกสักนิดนะครับ นะครับ นี่เราก็จะเติมน้ำน้ำเปล่าลงไปอีก เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะทำการผัด อีกนิดนึงนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ ผักก็เริ่มสลบเล็กน้อยพอ อย่าให้สุกมากนะครับ เดี๋ยวสุกมากแล้วสีของผักจะไม่ค่อยน่ากิน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟละ เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ผัด ผักชีลาวใส่หมูสับนะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ผัดผักชีลาว ใส่หมูสับนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ ควันฉุยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของผัดผักชีลาวใส่หมูสับนะครับ เมื่อ ตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ ควันฉุยเลยนะครับ โอเคนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ ทำไม่ยากนะครับ วัตถุ วัตถุดิบต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ใครๆที่สนใจก็ลอง ทำตามดูได้นะครับ ผัดผักชีลาวใส่หมูสับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ